กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ คนพันล็อกนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ เด่นบนล่างนะครับ คนพันล็อกให้มานะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม สองสาม ทวนกันอีกรอบนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม สองสามนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนพันล็อกนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ เลขพารวยนะครับ เลขพารวยให้มานะครับ ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสอง สองตัวนะครับ เก้าสี่ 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขพารวยนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชคกันนะครับ ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ ล็อกพารวยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ล็อกหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ล็อกสองนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด ล็อกสามนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด ล็อกสี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เจ็ด ล็อกห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ล็อกหกนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด ล็อกเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด ล็อกแปดนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ล็อกเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ล็อกศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล็อกพารวย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับกราบสวัสดีครับ